ยังอยู่กันที่จังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยนะคะ ได้มอบบ้านกาชาดเลยค่ะ เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา เพื่อการสงเคราะห์ประชาชนผู้ด้อยโอกาส ผู้ยากไร้หรือผู้ยากจนค่ะ ที่บ้านเลขที่ 60/2 ค่ะ หมู่ 11 ตำบลนาด้วง อำเภอนาด้วง จังหวัดเลย นายบุญเติมเรนุมาศรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย เป็นประธานพิธีมอบบ้าน ตามโครงการบ้านกาชาดเลยเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว นางสาวการสิรีเรนุมาศค่ะรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยกล่าวว่าบ้านหรือเฮือน คือที่อยู่อาศัยให้ความอบอุ่นใจแก่ผู้อาศัย และในปัจจุบันค่ะปัญหาความยากจน เป็นปัญหาลำดับต้นๆของคนไทย ประกอบกับสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบันเกิดการชะลอตัว ค่าครองชีพ เครื่องอุปโภคบริโภคมีราคาสูง รายได้ไม่เพียงพอกับรายจ่าย เหล่ากาชาดจังหวัดเลยค่ะได้เล็งเห็นความสำคัญในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ในด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต การแก้ไขปัญหาทางสังคม การช่วยเหลือผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส ให้มีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
จึงได้มีการจัดทำโครงการบ้านกาชาดขึ้น เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งเหล่ากาชาดจังหวัดเลยได้สนับสนุนงบประมาณก่อสร้างจำนวน 120,000 บาท ในการก่อสร้างบ้านกาชาดในครั้งนี้ ได้รับความร่วมแรงร่วมใจจากทุกภาคส่วน ทั้งในอำเภอ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตลอดจนประชาชนหมู่บ้านแสงอรุณหมู่ที่ 11 ทำให้การก่อสร้างสำเร็จบรรลุวัตถุประสงค์ครับ